สวัสดีครับพบกับผมนายหัวมหาชัยครับ วันนี้มาอีกแล้วครับกับ จัดโปรครับผมนะต้นโกศลครับโปรราคาถูกเคาะราคากันเลยทีเดียวครับ ใครที่สนใจไม้สวยๆครับกับโกศลสวยๆแบบนี้ครับ วันนี้ครับผมนะสมนาคุณให้กับมิตรรักแฟนเพลงครับโอ้ไม่ใช่ <laughs> กับเพื่อนๆทุกคนนะครับผมนะพ่อแม่พี่น้องคนไหนครับที่อยากเลี้ยงโกศลครับ แต่อยากได้ในราคาถูกครับวันนี้นายหัวมหาชัยครับ จัดโปรให้เลยทีเดียวครับ กับไม้สวยๆแบบนี้ หลายคนบอกว่านายหัวฉันงบน้อยอยากได้ราคาที่ไม่แรงได้ไหมนายหัว จัดไปครับทุกวันนี้ก็ไม่แรงอยู่แล้วนะ จากต้น400-500มาขายเพียง200กว่าบาทนะ แต่วันนี้พิเศษกว่าครับผมนะเอาไปเลยครับ ทุกกระถางในราคา190 บาทครับผมนะใครที่อยากได้ครับวันนี้ก็ดูกันครับว่าสนใจต้นไหนก็โทรมาหานายหัวได้เลยนะครับ กับไม้สวยๆแบบนี้ครับ ข้างหน้านายหัวเอาเบอร์โทรไปก่อนเลยแล้วกันนะฮะ <laughs> นะนายหัวยังไม่ทันได้อะไรเลยเอาเบอร์โทรแล้วเอามาครับผมนะเผื่อสนใจเดี๋ยวไม่รู้จะโทรไปที่ไหนฮะโทรมาเบอร์นี้แล้วกันครับ 063 697 4664 ครับ 063 697 4664 นะครับผมนะ add ไลน์มาก็ได้ครับ เป็นต้นแรกวันนี้ครับผมนะกับบางกอกสวยๆต้นนี้ไปก่อนเลยฮะนะ190 บาทเท่านั้นครับ แล้วบางกอกนะช่วงนี้ไม่ต้องหาของใครครับ หายากนะฮะนะนายหัวมีให้ครับยิ่งกัดสียิ่งเป็นสีแดงนะฮะสวยงามกันแบบนี้เลยทีเดียวครับ นี่บางกอกต้นสูง 60 กว่าเซนเลยทีเดียวครับผมนะ แล้วไม้วันนี้ครับผมนะเป็นไม้เฉพาะนะครับนะโปรนี้โปรเฉพาะหมดแล้วหมดเลยนะมีแค่ไหนแค่นั้นนะครับนะต้นต่อมาครับ ต้นต่อไปครับผมนะ เพชรพังงาครับดูฮะ60 กว่าเซนเลยทีเดียวนายหัวกล้าให้ได้ไงฮะเพชรพังงานะ หายากนะฮะแล้วก็สีแดงสดใสซะขนาดนี้ครับผมนะ วันนี้เรากล้าให้ครับนะ เพื่อที่จะให้ ตอบแทนพ่อแม่พี่น้องเรานะครับ ผมนะใครที่ซื้อไปหรือยังไม่ซื้อที่ดูนายหัวอยู่ครับนะ วันนี้เราจัดให้กันแบบแรงๆไปเลยฮะโปรแซงทางโค้งแบบนี้ครับ นะอ่ะต้นต่อมาครับ อะไรนะ มหาอำนาจครับต้นนี้ฮะนะมหาอำนาจครับผมนะเป็นฟอร์มพุ่ม2กิ่งฮะใหญ่นะกิ่งเล็กอีก1กิ่งครับผมต้นนี้มหาอำนาจครับใบใหญ่ๆนี่ถ้าเลี้ยงดีๆนะค่อยๆขยับทีละหน่อยทีละหน่อยน้องก็ออกแดดได้สวยงามได้เลยทีเดียวครับนะใบเขานะฮะนะสวยครับใบใหญ่ดีครับนะต้นต่อมาครับต้นนี้ฮะนะสีเหลืองอร่ามครับผมนะ นะทองนพคุณครับต้นนี้ฮะดูฮะสีเหลืองอร่ามแบบนี้ครับ190 บาทจัดไปเลยฮะฟอร์มพุ่งฟอร์มสวยกันแบบนี้เลยทีเดียวครับกับทองนพคุณครับทองนพคุณใบกลมๆครับผมนะสีเหลืองแบบนี้นะทองนพคุณครับผมนะอ่ะต้นต่อมาครับต้นนี้ฮะยูโรป้าครับยูโรป้าครับผมนะดูฮะนะของรักของหวงของนายหัวครับผมนะใครที่สนใจยูโรป้าต้นนี้ครับ190 บาทเท่านั้นแหมนายหัววันนี้ใจดีฮะ <laughs> นะต้นต่อมาครับแดงสยามครับต้นนี้ประมาณ60 เซนเลยทีเดียวแดงสยามครับผมต้นนี้ฮะนะไปสวยๆแบบนี้กันนะไปเปลี่ยนกระถางให้น้องด้วยนะครับทุกต้นนี้รากเต็มกระถางหมดเลยฮะนะแล้วก็สวยงามกันขนาดนี้เลยครับวันนี้ให้โปรกันไปเลยทีเดียวครับผมนะ ต้นต่อมาครับต้นนี้ฮะนะนี่เป็นไม้ใหม่นะฮะไม้ใหม่นะหลักชัยครับหลักชัยครับผมนะฟังชื่อสิครับแหมไปปลูกไว้หน้าบ้านนะเป็นหลักชัยหน้าบ้านเราได้เลยครับต้นนี้หลักชัยครับผมนะใครที่เอาหลักชัยไปครับขอให้มีโชคมีชัยเด้อพี่น้องเด้อนะอ่ะต้นต่อมาครับผม ต้นนี้ครับงามเจริญครับงามใดเล่าจากงามเท่างามเจริญครับยิ่งกัดสีพี่น้องครับนะเป็นสีแดงอร่ามแล้วใบเขานี่จะไม่เหมือนใครนะความเหมือนที่แตกต่างนะครับผมนะสีแดงนะกัดสีนี่ใบสีจะแดงทั้งใบครับผมแล้วใบเขานี่จะเป็นทรงนี้ครับนะทรงนี้ตลอดเลยนะทุกใบเลยทีเดียวสวยงามกันแบบนี้ครับนะกับงามเจริญครับผม นะต้นต่อมาครับผู้ช่วยฮะ นะเดี๋ยวจะเรียกอบตแล้วนะตอนนี้ให้เป็นผู้ช่วยไปก่อนนะ <laughs> ต้นต่อมาครับพญาไทฮะดูฮะฟอร์มแน่นๆแบบนี้ครับผมนะพญาไทครับนะใครที่สนใจครับพญาไทนี่ก็เป็นต้นหนึ่งนะที่หายากนะสะสมได้ครับผมนะไม้ต้นนี้พญาไทครับดูฮะฟอร์มสวยๆแบบนี้ใบชั้นๆกันเลยทีเดียวครับฟอร์มดีไม่มีย้วยครับพญาไทครับผมนะอ่ะต้นต่อมาครับต้นนี้หลายคนนั้นใฝ่ฝันตามหาอยู่เลยทีเดียวครับผมแล้วยิ่งกัดสีเป็นสีเหลืองนะฮะต้นนี้นะฮะแล้วก็หลากสีเลยทีเดียวฮะมีเหลืองมีแดงมีส้มนะอ่ะต้นนี้ต่างหูชาววังครับพี่น้องครับนะดูฮะนะต่างหูชาววังไว้แดดได้นะออกแดดได้ค่อยๆเลี้ยงเขาออกแดดได้เลยครับผมนะ นี่ฮะต่างหูชาววังครับ ต้นต่อมาครับต้นนี้ อะไรนะต้นนี้
ลูกเศรษฐี
ลูกเศรษฐีห่อทองครับต้นนี้ฮะ ลูกเศรษฐีห่อทองต้นนี้60 เซนเลยทีเดียวครับนะมีใครรับก็เอาไปเลยครับเพียง190 บาทเท่านั้นครับลูกเศรษฐีห่อทองนะนี่ฮะแต่ใบเขาร่วงหน่อยครับไปเลี้ยงทำให้เป็นฟอร์มได้นะครับผมนะนี่ต้นนี้นะฮะแล้วเขามีราคาแต่เราให้เพียง190 บาทแหมนายหัวนึกนานจัง <laughs> ลืม อ่ะอันนี้ก็เหมือนกันครับผมนะนี่ฮะนะเป็นไม้ในตำนานครับเมื่อก่อนนะกระถางแบบนี้นายหัวขายอยู่ที่500 บาทครับ อินเดียแดงครับนะให้ไปในราคา 190 บาทเท่านั้นครับผมนะอินเดียแดงครับผมนะนี่ฮะสวยงามกันแบบนี้ครับสำหรับอินเดียแดงครับผมนะ แล้วต้นนี้ฮะท่าช้างครับ ท่าช้างครับผมนะนี่สวยๆกันเลยทีเดียวครับสำหรับท่าช้างนะครับผมนะ นี่ครับผมนะ ตรงนี้ฮะนะ เราก็ไปตัดแต่งได้ครับนะใครอยากจะไปชำไปอะไรสวยๆกันแบบนี้ครับสำหรับท่าช้างครับผม ต้นต่อไปครับ ต้นนี้ฮะ ต้นนี้ครับผมนะเสริมบารมีครับ ใครที่ชอบสีเหลืองนะฮะสีเหลืองครับนะใบแน่นๆแบบนี้ครับ เสริมบารมีครับ นี่ฮะอ่ะต้นต่อมาครับผม เอาเบอร์กันอีกทีนายหัวฉันลืมแล้วเมื่อกี้ 0636974664 ครับผมนะ add ไลน์เบอร์นี้มาได้ครับนะหรือว่าโทรมาก็ได้ครับ ผมต้นนี้ฮะเติมเงินครับ เติมเงินกันแล้วยังครับเช้านี้ครับผมนะอ๋อนี่ครับต้นนี้ครับเอาไปเลยครับผมนะสามช่อเลยทีเดียวครับ ในราคาเพียง 190 บาทเท่านั้นครับสำหรับเติมเงินฮะนะต้นนี้ครับผมนะ เติมเงินกายครับผมนะเอาไปเป็นคู่เลยพี่น้องฮะนะเป็นไงนะเติมเงินกายครับผมต้นนี้นะสี่ช่อเลยทีเดียวเติมเงินกายครับใครที่สนใจเอาไปเป็นคู่ก็เอาไปได้เลยฮะทั้งเติมเงินเติมเงินกายครับวันนี้จัดโปรพิเศษนะสมนาคุณให้กับเพื่อนๆเรานะที่ดูติดตามนายหัวมานานครับนะแล้วฉันเพิ่งติดตามนะนายหัวได้ไหมได้ครับ <laughs> เราก็ให้ได้หมดครับนะถ้าใครสนใจไม้สวยไม้งามครับ กดติดตามนายหัวไว้นะครับผมนะเราจะจัดโปรแบบนี้ให้กับท่านครับนะเพราะว่าหลายท่านนั้นบอก ขอแบบที่ราคาไม่แรงนายหัวนี่วันนี้จัดให้แล้วครับ ราคาแค่190 บาทเท่านั้นครับผมนะติดตามนายหัว แล้วก็อย่าลืมนะ ติดตามแล้วต้องกดไลค์กดแชร์ให้นายหัวด้วยครับนะแล้วเราจะมีวิธีการปลูกแล้วก็ดูแลต้นไม้ให้กันและกันครับผมวันนี้ใครที่สนใจนายหัวครับนายหัวนะ ต้องไปก่อนแล้วครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ